บพี่น้อง สวัสดีเฮียเลนะครับ
สวัสดีค่ะ
เฮียเลจอมขี้ตั๋วนะครับ
อืม
วันนี้เรามาโอนอัวที่ครัวครับ โอ้โห น่ากินมากเลย คิดว่า นะครับ วันนี้เราจะแกงอะไรเนี่ยฮะ แกงปลาดุกป่ะ
แกงฟัก แกงฟักใส่ปลาดุก
แกงฟักใส่ ใส่ดุกครับ
อันนี้แกงสายบัว
อ๋อ นี่แกงใส่บัวเหรอ
อันนี้สายบัว
โอ้สองสองอย่างเลยวันนี้
สองอย่าง
ก็เลิศแหละเนาะน้องนุ้ย มันก็เลิศสิน้อง ได้ข่าวว่าผัวป่าเหรอ
ผัวป่าหรือป่าผัว
ผัวเห็นรูบั้งไฟดีกว่ารูนุ้ยแล้วทุกวันนี้
รูฉันไม่สำคัญ รูตัน
รูนุ้ยตันแล้วครับ รูนุ้ยตันแล้ว น่าสงสารน้องนุ้ยมากเลยตัวนี้
เนาะเกิดมาอะไรอาภัพจัง
อาภัพจัง
โอ้แย่เลย
หาใหม่เลยน้อง
ฮะ
หาไม่ได้ใช่ไหม
หาไม่ได้
เพราะ น้องนุ้ยบอกรูตันแล้ว โอ้น้องตัน
แต่ง
น้องตัน ตัน
ตัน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 
โอ้ อันนี้เขาเอิดแกง ยอด สดน้ำฮ้อนๆโลกโลก อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือ ใส่อะไรเนี่ย
เป็นปลาลูกเหมือนกัน
โอ้กำลังเดือดนะกำลังสุดยอดมากครับ
กินเอายากก็กิน
บรรยากาศครับ โอ้หมองนางคือดีสิเอาเธอคือบอกเปิดให้นะ เอามันมีมือเปิดเนาะ เอาฝามา thank you เออถ่ายคลิปเออ
ตื่นแล้วไป
เอาไม่ใส่อ่ะ
ไปได้ดูเหรอ
ไปถ่ายคลิปบ่แม่มันเก่งมากสูสามไปทางไหนนี่ รถตู้มาแล้วจ้า เอาถ่ายได้กี่คลิป
คลิปเดียว
คลิปเดียวโอ้ยตายแล้ว กินไหมฮะ
คุณ คุณ เอฟ ซี จะถ่ายอยู่ข้างหน้า
ผู้ใด
เต็มเลย
มีติ เอฟ ซี อะไร
เต็มมาย่างไปนี่เจ้าสิลุ่มเลย แล้วถ่าเจ้าอยู่ข้างหน้า มีกายแซ่บอกได้ได้
บ่บ่บ่มาหาตัว
อีหลีนี่ นี่จ้า
เฮ้ย อะไรน่ะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่ามันเด้งขึ้นอ่ะ
โอนไทย
ฮะ
โอนไทยโอนเงิน โอนเงินเสียเงิน ซื้อแกงที่หาสี่สิบเก้าบาท
พี่น้องครับบรรยากาศครับ โอ้ยทีมงานเท่านัง นั่งเป็นแถวเลยครับพี่น้อง นั่งเป็นแถวเลย ป๊าดนาฬิกาฝังเพชร
ว่าจะไปพักไปพักที่บ้าน
เออ เออ คือได้นาฬิกาฝังเพชร
ยกยกมือเลย ยก
ได้ไหมใส่
เออเออ
ได้ไหมใส่นาฬิกาฝังเพชร
อ๋อนี่นะโรเล็กกว่านี้โรเล็กกว่านี้
โอ้
โรเล็กโรเล็ก
เห็นผู้สาวหนึ่งมีเงินค่าตั๋วไปเท่านั้นเลย ซื้อบัตรให้เขาฮะเอ้ย
ผมเขาโทรมาถามว่ามีเงินค่าบัตรไป
เออ
เมื่ออยู่อบตว่าสร้างซื้อให้เขาจะคน
จะคน
สิบสี่
สิบสี่คน
โอ้ยเป็นกูไปเลี้ยงแล้วเงินไหมเนาะ มันออกมาก็เสี่ยงเจ้าแล้วเรียกยังไง
สิบสี่คน คนละร้อยบ่
ร้อยเท่าไหร่
ละเศร้า
ร้อยสามสิบสี่ เท่าไหร่วะ
กว่าบาทอ่ะ
พันหก
แล้วบอกไปซื้อลาแล้วสิ
โอ้ตัวดอกตัวแล้วล่ะ
ลวงก็ซื้อ
ตัว ซื้ออีหลีบ่
พี่น้องเขาพร้อมบ่
ยกมือไง
มื่อเบิดสองพันกว่าไปกัน
ซื้อบัตรแม่ ซื้อบัตรสิบสี่คนเลี้ยงเขาน่ะ สุดยอดเลย
ป๋าเนาะป๋ายิ้มเนาะ
ป้ายิ้ม
เออ
ป้ายิ้ม
เงินค่าแรกเนี่ยไม่ได้ห่วงนี่มากพ่อเดี๋ยวไปนำมาลำมาซื้อ
เออ พอได้
แก้มแปะ แก้สวนยางเนาะ
พอได้
เออเราไม่ได้สนใจก็เรื่องเงินค่าแรกนี่
ยายไล่ แก้สวนยางนี่
ฮะ
สวนยาง เจ้าพ่อสวนยาง
เจ้าพ่อสวนยาง
สวนยางได้สวนลำไย
สวนลำไยบ่
จักแล้ว
สิได้ขายกับบัดนี้ล่ะ
สวนลำไย
สิได้ขายกับบัดนี้ล่ะ
เรา ไปหาหาผู้สาวไปขายไปอยุสวนมาเล่าอยู่
เบิ้งหน้าผากเลย ยายไล่
สิได้ขายกับบัดนี้ล่ะ
จะเบิ้งหน้าผากเลยหน้าผากแล้ว
เราทำหา
ไปเจอมาแล้ว
กันใส่วิไลศิลป์
แล้วแต่เรา สิบสี่คน
สิบสี่คน
เดี๋ยวก็ได้อัน มื้อนี้อีกหลายคนมื้อนี้
มื่อนี้จะคนรู้มื่อนี้โทษมาแล้ว
เออ อ่ะครับพี่น้องครับเป่าโน้หัวมวนกันไปครับพี่น้องคือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศช่วงแรงๆครับ ไปเบิ่งกับข้าวกันครับพี่น้อง โอ้โหโหโห เดือดบุ๊บบุ๊บแล้วครับพี่น้องครับ เหมือนกันไหมนี่
ไม่เหมือน
ชิมได้ยังนี่
ชิมได้แล้ว อันนี้สุกแล้วเนี่ย
อ๋อ ขอชิมหน่อย
เอาชิม
สอดหน่อยพี่บอก
พูด
มันต้องผ่านมันต้องผ่านเชฟด้วย
โอ้โหตอนนี้มากินแกงไตด่วน
มันต้องผ่านเชฟ
โยนหมาใส่ที่สุด
โอ้ย นู่นดิเปิดใช่
โอ้เนาะเย่เอ้ยซุปเปอร์
อย่างบ่พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วอันนี้โอเคแล้วโอเคโอเคแล้ว
แซ่บแล้ว ใส่ผักจะจบมันบ่
อืมอืม อันนี้อันนี้ชิมยัง รสเดียวกันเลย อร่อย อืมแสบใส่เลยก่อน
นะครับ
เป็นอันก้นละหยอดนะ
มันหนาโต๊ะมาไหมน่ะ
ย่าง ย่าง
ต้องซื้อหนาโต๊ะ
วันนี้กับข้าวสองอย่างนะครับ
จำเป็นสองอย่างเพราะว่ามันไม่มันไม่พอ
อร่อยเด้
แสบบ่แสบบ่
ปาดกินแล้วก็แนนขึ้นแนนขึ้นไหมขนาดซีมยังแนนขึ้นไหม
ตื้อแล้วนะนี่ตื้อแล้วนะ
โอ้ยไม่อยากอยู่เอาอยาก
มากินนะ ก้นละหยอดไหม อันนี้ยังไม่เปื่อยเนาะ
จ้ารสตักจักหน่อย
อร่อยอร่อย อ่ะขอบคุณกำลังใจครับพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อาจารย์